3 2 1
การแข่งขันกีฬาเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์แห่งเอเชียครั้งที่ 49 ณ เมืองทาชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 2-4 ตุลาคม 2558 วันนี้มีการชั่งน้ำหนักสำหรับนักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในครั้งนี้ รวมไปถึงนักกีฬาไทย 6 คนด้วยกัน ได้แก่ วันวิสาสังขิม อาจลีแท่นทรัพย์ นงเยาโกสีนาม วัชระศักดิ์ศรีสัง ดำรงศักดิ์สร้อยศรี และแสวงบรรณโปย โดยทั้งหมด 6 คนนี้ผ่านการชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะทำการแข่งขันในรุ่นของตัวเองต่อไป โดยการแข่งขันวันแรกนั้นจะเป็นวันที่ 2 ตุลาคม 2558 โดยนักกีฬามันพูดผิดอะค่ะ
อ่ะต่อเลยโดยนักกีฬา อ่ะนะ
ได้ใช่ไหม
อ่า3 2 1
โดยนักกีฬาที่จะทำการชิงชัย 3 คนแรกด้วยกันนะคะ คือวัชระศักดิ์ศรีสังนะคะ รุ่นเพาะกายชาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โดยนักกีฬา
อ่ะต่อ
3 4 นะ
อืม
โดยนักกีฬาที่จะทำการแข่งขันนะคะ 3 ท่านแรกก็คือวัชระศักดิ์ศรีสัง รุ่นเพาะกายน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัม นงเยาโกสีนามฟิตเนสหญิงนะคะ ความสูงไม่เกิน 160 เซนติเมตร และอาจารีแท่นทรัพย์ความสูงเกิน 160 เซน
อ่ะ
ติเมตร โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนะ3 2 1
โดยนักกีฬาที่จะทำการชิงชัยในวันแรกมี 3 ท่านด้วยกันค่ะ คือวัชระศักดิ์ศรีสัง นักกีฬาเพาะกายน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัม อาจารีแท่นทรัพย์นะคะ ฟิตเนสหญิงความสูงเกิน 160 เซนติเมตร และนงเยาโกสีนามความสูงไม่เกิน 160 เซนติเมตร ในรุ่นของฟิตเนสหญิงค่ะ ส่วนการแข่งขันนั้นผลจะเป็นอย่างไรทางทีมงานทีสปอร์ตจะรายงานให้ทราบ ลืมค่ะ มันต้องรายงานอะไรนะ
ก็
อะไรวะ
onusa khachatphai
ไม่ใช่ มันไม่ใช่คำเนี้ย
อะไร
เวลาทีมงานทีสปอร์ตอะเหมือนพี่จิ